อย่างนี้เนี่ยนะครับ และเราจะไปอ้อมค้อมกันกษัตริย์มันดีมันเก่งมันวิเศษวันนี้เนี่ยนะเป็นระบบนะอภิชนาธิปไตยมั่งอะไรมั่งกษัตริย์ไม่เกี่ยวบ้างอะไรบ้าง เสียเวลาครับ ผมบอกแล้วผมไม่ได้คิดล้มล้างกษัตริย์นะ แต่ระบบกษัตริย์แบบนี้ไม่เอา อย่าลืมนะครับนั่นแหละครับนะก็บอกแล้วว่าพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งของอังกฤษเนี่ยนะต้องถูกประหารชีวิตเนี่ยคนอังกฤษเขาไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่ามันเอากับประชาธิปไตยมันเอากับเผด็จการร่วมมือกับเผด็จการเขาไม่เอาแต่ควีนอลิซาเบธอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะควีนอลิซาเบธก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันนะเป็นควีนอลิซาเบธที่เอากับประชาธิปไตยและเขาก็วางตัวอยู่ในฐานะของกษัตริย์ที่ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวการเมืองจริงๆดังนั้นไอ้ความคิดความรู้สึกของผมเนี่ยผมไม่ได้ต่อต้านระบบกษัตริย์แต่ผมต่อต้านระบบกษัตริย์ไทยปัจจุบันที่มันมีแต่ความเหลวแหลกมันมีแต่ความหลอกลวงประชาชนและเอารัดเอาเปรียบประชาชนนะ ไอ้ระบบกษัตริย์อย่างนี้แหละครับมันไม่ควรมีแต่แบบอังกฤษแบบญี่ปุ่นผมนึกบอกว่ามันมีไปเถอะนี่ผมพูดจะเป็นกลางที่สุดนะและก็ไม่ได้มีอคติด้วยและพูดมานานแล้วด้วยและผมก็บอกแล้วด้วยว่าถ้าคุณยังอยู่ในระบบกษัตริย์แบบนี้นะในที่สุดเจอความชิบหายมันก็จะมาเยือนกษัตริย์เอง ผมพูดทั้งหมดก็จะผมไปบอกว่าผมจะไปล้มกษัตริย์แต่บอกให้รู้ว่ากษัตริย์จะล้มเพราะความชิบหายที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าคุณจะไปรักษาระบบกษัตริย์แบบผิดๆอันนี้ไว้ นี่ฮะผมก็พูดอะไรของผมตรงๆเนี้ย นะ ดังนั้นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะเหมือนผมพูดตรงๆเลยกษัตริย์ผมพูดกับคุณปูผมก็พูดตรงๆอย่างนี้ ใครจะเอาข้างไหนก็ไปเอาไม่ได้ว่าอะไรนะทีนี้เรื่องกษัตริย์ วันนี้เราพูดไปแล้วนะ นี่จบไปหนึ่งเรื่องแล้วนะมันจะเป็น อภิชนาธิปไตยหรือจะเป็นราชาธิปไตยท่านก็ไปพิจารณาเองเนี่ยแต่ผมบอกว่ามันไม่ใช่นะมันเป็นซุปเปอร์ราชาธิปไตยนะพ่อยันลูกแล้ววันนี้ นะเอาละ ทีนี้ไอ้ที่เรื่องอ้างในหลวงเนี่ยนะก็บอกไปแล้วนะ อ้างในหลวงไม่เกี่ยวก็พูดไปแล้ว มาถึงเรื่องจงรักภักดีวันนี้พูดสามเสียเรื่องเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วพูดคุยกันรายการพิเศษเรื่องจงรักภักดีกับกษัตริย์นี่นะครับ ประยุทธ์ก็มักจะอ้างเรื่องนี้และก็คนที่ขึ้นมาล้มรัฐบาลนะที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือว่าไอ้พวกที่ออกกันมาต่อต้านนะ ฝ่ายประชาธิปไตย แล้วก็พยายามที่จะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย จะใช้นะจะใช้ความจะอ้างความจงรักภักดีกับกษัตริย์ มาโค่นล้มทำลาย มันไม่ได้ทำลายไม่ให้คนอื่นเขาเป็นรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ผมขอเรียนท่านด้วยความจริงใจครับว่า ถ้าเขามาโค่นล้มตัวบุคคลไม่ให้ นายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกคนเดียวนะและก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายกับประเทศชาติกับประชาชนเนี่ยนะ ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่การโค่นล้มรัฐบาลแต่ละครั้ง ที่รัฐบาลนั้นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ นะครับที่เขาออกมาโค่นล้มแต่ละครั้งนั้น ที่ผมจำเป็นต้องออกมาพูดกับท่านเนี่ย ก็เพราะว่าการโค่นล้มแต่ละครั้งนั้นกว่าจะโค่นล้มรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลนายกทักษิณ นะรัฐบาลคุณสมัคร นะรัฐบาลนายสมชาย วงศ์สวัสดิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร การโค่นล้มแต่ละครั้งนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่านะไปทำลายบุคคลอย่างเดียว มันนำไปถึงการทำลายผลประโยชน์ของประชาชนนับเป็นล้านล้านล้านนะครับ กว่าจะโค่นล้มรัฐบาลได้แต่ละครั้งมันสร้างความเสียหายนะจากการเดินขบวนจากการต่อต้านทุกรูปแบบ ไม่ว่าการเนี่ยนะครับปิดกรุงเทพมหานครปิดสนามบินนานาชาติไม่ใช่เฉพาะสุวรรณภูมินะในต่างจังหวัดหาดใหญ่ ก็ปิดภูเก็ตก็ปิดที่ไหนที่ไหนมันกระทบไปถึงธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่กระจายรายได้เข้าสู่ภาคประชาชนได้มากที่สุดและลึกที่สุด คือพูดง่ายๆว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สามารถส่งเลือดไปถึงเส้นเลือดฝอยนะ ถูกทำลายถูกตัดขาดทุกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าและก็ไม่ใช่ครั้งเดียว นะกว่าจะล้มทักษิณชินวัตรได้นะคุณทำลายเศรษฐกิจและในตัวเศรษฐกิจนั้นเท่ากับว่าคุณทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลร้ายเดือดร้อนนักธุรกิจนะดอกเพื่อนผมตอนนั้นเนี่ยกำลังทำโรงแรมใหม่ๆนะครับเจ๊งหมดนะฮะ ก็เล่าให้ฟังเลยว่าแม่งเลวร้ายมากแล้วก็ทำที่ภูเก็ตแล้วเขาก็ด่าคนภูเก็ตนั่นแหละไอ้คนภูเก็ตแม่งไอ้ที่ไปเดินขบวนเลยไล่ทักษิณเนี่ยนะมันเลวร้ายที่สุดมันอ้างนะอ้างอย่างโน้นอ้างอย่างนี้แต่มันไม่รู้ว่าที่คนภูเก็ตอยู่ได้นั้นนะส่วนหนึ่งได้ทักษิณช่วยและโดยเฉพาะไอ้สึนามิเนี่ยนะที่มันโอ้โหหายนะมาถ้าไปได้ทักษิณในตอนนั้นใครจะกอบกู้ได้ ไอ้คนที่รู้เรื่องมันก็มีครับไอ้คนที่เชียร์ก็มีแต่ว่าจำนวนมันน้อยและอีกอย่าง มันฝืนกระแส นะไม่ได้เพราะว่าไอ้กระแสที่มันสูงขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเจ้ามัน back up อยู่ข้างหลังไง ดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าการที่จะคิดล้มนายกรัฐมนตรีสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการล้มและส่วนตัวไม่ได้รับผลกระทบประเทศชาติและถ้าเจ้าเนี่ยนะไม่ได้เข้าไปเข้าข้างอยู่ข้างหลังเนี่ยนะผมจะไม่ว่าอะไร แต่นี่นะครับท่านผู้ฟังเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะที่อ้างความจงรักภักดีกันนั่นนะความจงรักภักดีที่เขาอ้างกันนะคือจริงๆแล้วมันเป็นข้ออ้างที่ต้องการทำลายล้างนะนักการเมืองที่ประชาชนให้การยอมรับและพยายามที่สกัดกั้นระบบพรรคการเมืองที่จะเติบโตขึ้นมานะ ที่จะมาบริหารประเทศหรือเรียกว่าเขาสกัดการเติบโตของประชาชน หรือพูดให้ตรงประเด็นที่สุดวันนี้ก็คือว่าเขากำลังสกัดกั้นไม่ให้ประเทศไทยนั้นนะมีประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้หรือว่าถ้าจะมีก็ไม่ให้มันโตไม่ให้มันแข็งแรง เขาต้องการทำลายประชาธิปไตยนั่นเอง พูดกันให้ถึงที่สุดวันนี้ก็คือว่าการอ้างความจงรักภักดีวันนี้เขาอ้างเพื่อที่จะหาทางสกัดกั้นไม่ให้ประเทศไทยได้มีระบอบประชาธิปไตยครับนี่พูดกันถึงที่สุดและการอ้างนะถึงการจงรักภักดีและทำลายล้างนะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์เนี่ย มันส่งผลให้พวกเขาเนี่ยนะได้รับผลประโยชน์มหาศาลดังนั้นไอ้ทหารที่อ้างจงรักภักดีไอ้พวกพันธมิตรและแม้กระทั่งไอ้พวกกลุ่ม14 ตุลาที่เข้าป่าไปเมื่อก่อนที่ไปเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะที่วันนี้กลับไปข้างๆฝ่ายเจ้าเนี่ยนะไปอยู่ฝ่ายเจ้าเนี่ย ที่มันชอบอ้างความจงรักภักดีกันเนี่ย ไอ้พวกนี้คือพวกที่นะเอามาอ้างเพื่อที่จะได้หาแดกหากินกัน โดย เฉพาะส่วนหัวของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่เข้าไปรวมอยู่กับกลุ่มเจ้านะครับมันจะได้รับผลประโยชน์กันนะอันนี้ผมเลยต้องมาบอกกับท่านตรงๆ ว่าการอ้างความจงรักภักดีเนี่ยนะถ้าพูดประโยคเดียวก็คือการสกัดกั้นไม่ให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยหรือเรียกว่าการทำลายประชาธิปไตยนะการอ้างความจงรักภักดีมาล้มล้างรัฐบาลนะครับถือเป็นการทำลาย นี่แหละครับเป็นมาตรการการทำลายไม่ให้ประชาธิปไตยในประเทศไทยเติบโตนะครับ นี่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะบางคนก็บอกอาจจะพูดว่วนไปหน่อยแต่ก็สรุปไปท่านนะคือไปไล่รายละเอียดปลีกย่อยกันมันเยอะและไอ้พวกที่อ้างนะการจงรักภักดีไม่ว่ากษัตริย์หรือไม่ว่าพวกพันธมิตรไม่ว่าพวกประชาธิปัตย์ไม่ว่าพวกคปปส.
นะครับไม่ว่าสันติอโศกไม่ว่าใครทั้งนั้นพวกนี้เป็นพวกที่นะอาศัยระบอบราชาธิปไตยนี่แหละหาแดกกันครับมันได้ประโยชน์นะมันได้ประโยชน์และได้ประโยชน์มากมายด้วยแต่ประชาชนเนี่ยนะไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียหายขนาดหนักแล้วท่านคิดดูแล้วกันมันเคลื่อนไหวมา8 ปีเนี่ยนะตั้งแต่ล้มทักษิณมาจนถึงวันนี้ผลประโยชน์ของประชาชนมันเสียหายไปนับล้านล้านล้านนะครับไม่ใช่แสนล้านนะครับนับล้านล้านแล้ววันนี้เนี่ยนะเรายังจะไปบอกว่าไอ้ผู้นำทหารคนนี้มันเก่งเหลือเกินมันมีความสามารถหลายอย่างเชื่อว่ามันทำตามรถเนี่ยมันได้ไปพูดได้ยังไงครับไม่อายปากเหรอ มันโค่นล้มพวกญาติตระกูลคุณทั้งตระกูลมันโค่นล้มมาคุณอยู่เฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องออกโรงไปพูดหรอกแต่ที่ต้องออกโรงไปพูดเพราะอะไรเพราะคุณเห็นแก่ตัวพูดกันตรงๆนะจริงๆอยู่เฉยๆก็ได้แล้วก็ในทีวีสีแดงวันนี้มีคนก็ส่งข่าวมาให้ผมนะบอกว่าวันนี้ดูไม่ได้เลยทีวีสีแดง ผมก็บอกแล้วว่านี่แหละครับ มันเป็นพวกใครล่ะนะ มันก็ว่าตามกันไปหมดแต่เมื่อหัวขบวนก็ยังออกมาเชียร์ยุทธเลได้และทำไมกันนปชเนี่ยออกทีวีมาด่ายุทธเลได้ไงและสถานการณ์อย่างเงี้ยจะให้ทีวีมาด่ายุทธเลได้ไงในวันที่คุณเนี่ยเป็นรัฐบาลเองเนี่ยนะคุณยังไปเดินตามหลังมันต้อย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 และวันนี้มันเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและวันนี้มันเป็นทั้งประธานคสช.วันนี้มันเป็นทั้งสารพัดอย่างเนี่ยนะ คือเรียกง่ายๆว่าสารพัดเหี้ยเนี่ยนะและวันนี้เนี่ยนะคุณจะไปให้ทีวีสีแดงออกไปด่ามันเหรอไม่มีทาง แต่ถ้าวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นวันนี้เราจะไปมองเฉพาะหน้าเราต้องมองให้ลึกสาวให้ลึกว่า นี่แหละครับ เพราะว่าคุณไม่ช่วยกันทำลายระบอบเผด็จการราชาธิปไตยวันนี้เนี่ยนะคุณสร้างถูกสร้างสภาพบังคับให้ต้องเป็นขี้ข้าเขา เป็นขี้ข้าเขาอย่างเดียวยังไม่พอนะ คุณอยู่ในสภาพบังคับที่คุณจะต้องออกมาบอกว่าไอ้พวกความคนเลวคนชั่วนะที่เคยด่าว่าไอ้ เหี้ยสั่งฆ่าไอ้ห่าสั่งยิงหรือพวกทหารฆ่าประชาชนวันนี้รู้อยู่ว่าไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชารู้อยู่ว่าอนุพงษ์เผ่าสุวรรณไอ้อนุพงษ์เผ่าจินดารู้อยู่ว่าตาเปรมรู้อยู่ว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะคือมันพวกฆ่าประชาชนคนเสื้อแดงเราแต่วันนี้พวกคุณยังไปร่วมมือกับมันเป็นไงล่ะ นี่แหละจำเอาไว้เพราะความผิดของคุณมันเกิดมาตรงไหนเกิดวันที่คุณบ้าอำนาจและคุณบ้าที่จะไปทำโครงการเพื่อจะไปหาแดกอย่างเดียวไงแล้วคุณก็ไปเลี้ยงให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ววันนี้เป็นไงพอเลี้ยงมันแข็งแกร่งขึ้นมามันเอาไว้คุณเนี่ยจะต้องมาเป็นหัวหน้าทาสให้มันและถ้าคุณทำตัวเป็นหัวหน้าทาสไปดีเนี่ยนะคุณตายนะ คุณตายยังไงมาตรการของประยุทธ์นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะ ประยุทธ์มันบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง เมื่อบอกให้ปูและพวกเสื้อแดงเนี่ยนะบอกว่าอย่าต่อต้านมันนะและก็ให้แสดงออกยอมรับมันด้วยนะ ให้พาพรรคพวกทั้งหมดมายอมรับมันด้วยนะ มันจะทำให้คือลื่นนะ มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องคดีความต่างๆให้ สองนะ ถ้ามาร่วมมือและแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่านะเอาด้วยกับมันแล้ว มันจะให้เงินผ่านโครงการต่างๆทีวีสีแดงก็เอามาออกได้และต่อไปไม่ต้องห่วงเรื่องสปอนเซอร์จะช่วยกันและก็โดยเฉพาะแกนนำพวกเสื้อแดงถ้ามาร่วมมือกับมันไม่ต้องกลัวนะมันจะหาโครงการอะไรเนี่ยนะแฝงมาให้เพื่อที่จะให้มีเงินมีทองกัน นี่นะนี่คือวิธีการสลายของฝ่ายอยุทธเลนะสามนะนี่แบ่งเงินผ่านโครงการผมบอกไปแล้วสี่ถ้าพวกคุณพร้อมที่จะตั้งพรรคใหม่ ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีชื่อเสียงดีพอและก็ไม่ต้องไปอาศัยชื่อเสียงของพรรคนะคุณเลือกตั้งและคุณได้ในตัวเองได้คุณไปรวมตัวกันคุณตั้งพรรคใหม่ผมจะให้เงินคุณสนับสนุนเพราะว่าในอนาคตนั้นนะพวกคุณที่เลือกตั้งมาเนี่ยนะมาอยู่ในสังกัดผมนะและให้ผมเป็นนายกต่อไปหรือว่า ให้เอาคนที่ผมต้องการขึ้นเป็นนายกต่อไปนี่คือข้อตกลงประยุทธ์เลที่บอกเอาไว้นะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็บอกว่ายกเว้นให้พวกเปลี่ยนระบอบอย่างเดียวที่ไม่เอาพวกเสื้อแดงทั้งหมดมาร่วมกับเขาเขาให้ทั้งเงินให้ทั้งโอกาสในทุกๆอย่างนะ และก็ถ้าไม่มาร่วม นะ คุณไม่ปลอดภัยแน่ นะ ถ้าไม่มาร่วมนะถ้ายังอยู่ในประเทศไทยก็อาจจะตายนะ นะนอกจากว่าคุณต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะ ทีนี้ถามว่าไอ้พวกที่ออกอากาศเปล่าเชียร์ยุทธเลอยู่เชียร์ไอ้คสช.อยู่วันเนี้ยหรือว่าจะช่วยกล่อมให้ไปร่วมมือเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่งกลัวว่าไม่ปลอดภัยนะ บางคนบอกแล้ววิ่งรอกไปต่างประเทศนะไปกล่อมพวกต่างประเทศบอกให้กลับไปมอบตัวเถอะกลับไปมอบตัวเถอะเนี่ยนะผมไม่ได้พูดเอาเองนะมีหลักฐานชัดเจนไม่เชื่อถามพวกอยู่ต่างประเทศดูนะ นี่แหละถามว่าทำไมคนพวกนี้ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าผลประโยชน์ไงมันทำอย่างนั้นมันโชว์สามารถที่จะเป็นเครื่องโชว์ทางประยุทธ์เลทางคตส.ว่าเนี่ยเห็นไหมผมนะช่วยคุณทุกวิถีทางดังนั้นก็ไปขอสตังค์กันอย่างไอ้ชินวัตรอย่างใครพวกนี้เราก็รู้อยู่หลายคนนะ สองนะครับไอ้พวกนี้นอกจากว่าต้องการแสดงออกเพื่อตัวเองปลอดภัยแล้วหวังผลประโยชน์จากไอ้ยุทธเล นี่ฮะวันนี้สภาพมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยนะผมพูดอย่างนี้ จะมีใครเป็นร้อยคนเป็นแสนคนเป็นล้านคนที่รุมมาด่าผมก็ไม่ว่าแต่ความจริงผมก็ต้องพูดความจริงนี่คือแผนของยุทธเลมันทำนะและสภาพที่กำลังเกิดขึ้นที่ท่านนะ ส่งข้อความมาบอกผมว่าดูไม่ได้ดูไม่ได้เพราะมันมีแต่เชียร์ก็ไปเชียร์ยังไงล่ะมันบอกแล้วมึงไม่เชียร์กูมึงตายถ้ามึงเชียร์กูเนี่ยกูจะช่วยแก้คดีต่างๆให้นะกูจะหาเงินมาให้ผ่านโครงการพวกมึงนั่นแหละทีวีพวกมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจะให้คนไปสปอนเซอร์นะและถ้ามึงช่วยกันมึงไปเรียกแดงมามอบตัวได้แล้วกูจะให้ผลประโยชน์กับมึง นี่เป็นอย่างนี้นะนี่และไล่กันทีละเรื่อง ทีนี้ มาถึง เรื่อง